Money Channel.
Read Around สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมสู่ Read Aloud Weekend และเราสองคนค่ะ
คุณผู้ชมคงจะสงสัยนะคะว่า Read Around Weekend คืออะไรค่ะ เราเพิ่มช่วง Weekend ขึ้นมาเป็นพิเศษนะคะ เพื่อนำเสนอเรื่องราวพิเศษพิเศษในแวดวงหนังสือค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังจะทำให้คุณผู้ชมนั้นได้สัมผัสใกล้ชิดกับนักเขียน แล้วก็คลุกวงในในวงการหนังสือค่ะ
และวันนี้ก็เป็นวันแรกของ Read Aloud Weekend ค่ะ เราก็เลยมีเรื่องพิเศษพิเศษมาฝากคุณผู้อ่านทั้งหลายนะคะ ที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดตอนนี้เลยล่ะค่ะ เรื่องที่ว่านั่นก็คือเรื่องของกวีซีไรต์นั่นเองค่ะ
รางวัลซีไรต์นะคะเป็นรางวัลที่รู้จักและก็ยอมรับอย่างกว้างขวางในแวดวงวรรณกรรมไทยค่ะ รางวัลนี้นะคะมีชื่อรางวัลเต็มๆเป็นภาษาอังกฤษว่า Southeast Asian Writers Award ค่ะ มีชื่อเป็นภาษาไทยเต็มๆว่ารางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนค่ะ รางวัลนี้นะคะเป็นรางวัลวรรณกรรมที่มอบให้กับนักเขียนซึ่งมีผลงานดีเด่นในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนั้นต้องผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการของแต่ละประเทศค่ะ
นุงหนิงทราบมาว่าในปีนี้เป็นการประกวดกวีนิพนธ์ซึ่งมีหนังสือส่งเข้าประกวดทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ เรื่องค่ะ และก็ไม่ผ่านเข้าเกณฑ์ถึง สาม เรื่อง คณะกรรมการจึงคัดเลือกจากทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด เล่มค่ะ และก็ได้ประกาศผลไปแล้วเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานี้ค่ะ ที่ห้องรีเจนซี่ โรงแรมเมนดาริน โอเรียนเต็ลกรุงเทพ สื่อมวลชนหลายแขนงไปรวมตัวกันอย่างพร้อมเพรียง เพื่อรอการรายงานประกาศผลคัดเลือก หนังสือที่เข้ารอบกวีซีไรต์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และในวันนั้นก็เป็นวันแรกที่ได้เห็นหนังสือทั้ง เจ็ดสิบสี่ เล่มที่เข้าประกวด ซึ่งต่างก็วิพากษ์วิจารณ์และคาดการณ์ถึงหนังสือที่จะผ่านเข้ารอบคัดเลือก จนเมื่อประธานคณะกรรมการดำเนินงานรางวัลวรรณกรรม หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร นำคณะกรรมการคัดเลือกทั้งเจ็ดท่าน เดินเข้าสู่ห้องแถลงข่าว วินาทีที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง เมื่อมีคำประกาศว่า คณะกรรมการคัดเลือกรางวัลซีไรต์มีมติเป็นเอกฉันท์ให้เสนอกวีนิพนธ์รวม หก เล่ม ให้คณะกรรมการตัดสินพิจารณา ซึ่งได้แก่ ฉันอยากร้องเพลงสักเพลง ของสิริวรแก้วการ เดินตามรอยของวันเนายูเดน ในความไหวนิ่งงันของนายทิวา เมืองในแสงแดดของโกสินทร์ขาวงาม ไม่มีหญิงสาวในบทกวีของสการิยาอมตยา และรูปฉายลายชีพของโชคชัยบัณฑิต
ดูจากรายชื่อนักเขียนแล้วนะคะน้องหนงหนิงจะเห็นได้ว่ามีผลงานของทั้งนักเขียนหน้าใหม่หน้าเก่า
ค่ะ อืม
แล้วก็นักเขียนที่เคยได้รางวัลกวีซีไรต์อย่างคุณโชคชัยบัณฑิตค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนี้แสดงว่าคณะกรรมการก็คงต้องทำงานหนักกันน่าดูเลยนะคะ กว่าจะคัดเลือกออกมาได้ขนาดนี้
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปฟังคำตอบจากประธานคณะกรรมการตัดสินนะคะคุณโกศลอนุสินค่ะว่าเขาทำงานหนักแล้วก็หนักอกหนักใจกันขนาดไหนค่ะ
จะยากตรงที่ว่าต้องมาประเมินกันว่าแต่ทั้งเจ็ดสิบเอ็ดเล่มนี่มีเล่มไหนด้อยมีเล่มไหนเด่นเด่นยังไง ข้อด้อยยังไง ข้อด้อย ข้อด้อยมีมากพอที่จะลบข้อเด่นไหมหรือว่ามีข้อเด่นมากพอที่จะ อนุโลมให้ข้อด้อยไหมอันนี้ต้องมาประเมินกันตามตามหลักการ ของการเขียนกวีนิพนธ์ซึ่งกรรมการ ทั้งเจ็ดคนเนี่ยก็จะมีทั้งนักวิชาการทางด้านวรรณกรรมนักวิชาการทางภาษาไทยนักวิจารณ์หรือก็ผมก็เป็นบรรณาธิการด้วยเป็นคนเขียนด้วยก็จะเอาความรู้ประสบการณ์ต่างๆทั้งเจ็ดคนเนี่ยมาประเมินนะครับมันก็ยากเหมือนกัน กว่าที่จะได้หนังสือหกเล่มขึ้นมา เพราะว่าจะต้องอาศัยการถกเถียงแล้วก็สรุปอย่างเป็นเอกฉันท์ด้วยเพื่อที่จะไม่ให้เพื่อที่จะไม่เพื่อที่จะให้สมบูรณ์ที่สุดครับ
ความหนักใจของคณะกรรมการไม่ใช่แค่จำนวนหนังสือที่ส่งเข้าประกวดเท่านั้นค่ะแต่ยังเป็นความโดดเด่นจากวิธีการนำเสนอของหนังสือแต่ละเล่มที่นำเข้าประกวดด้วยค่ะ
ในในความแปลกใหม่ใช่ไหมครับ ก็มีหลายเรื่องนะฮะในในเรื่องของเนื้อหาก็มีการที่นำเสนอเนื้อหาในรูปแบบใหม่ๆนะครับ พยายามพูดถึงชีวิตของปัจเจกชนมากขึ้นนะครับ หรือว่าเรื่องของเหตุการณ์ทางการเมืองที่เป็นความขัดแย้งในสังคมปัจจุบันนะครับ ก็นำมากล่าวถึงอีกส่วนหนึ่งก็เรื่องของศาสนานะครับ ทั้งการตั้งคำถามต่อศาสนา หรือการที่พูดถึงศาสนาในฐานะที่ยกย่องเชิดชู นะครับ นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของการจัดรูปเล่มแล้วก็กลวิธีการนำเสนอ
มาถึงตรงนี้แล้วคุณผู้ชมก็พอจะได้รู้เบื้องลึกของการคัดเลือกกวีซีไรต์กันไปแล้วนะคะ พักสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเรามีโอกาสได้ไปพูดคุยกับกวีสองท่านที่ได้รับการคัดเลือกในปีนี้พลาดไม่ได้นะคะ
Read Aloud.